ท่านผู้ชมครับแจ้งย้ำเรื่องนี้กันในอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะทุกวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ครบรอบ หกสิบแปด ปี ซึ่งกองอาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังกึ่งทหารทำหน้าที่รักษาความสงบร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองในการปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมายและการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญและการคมนาคมรวมถึงเป็นกำลังสำรองที่พร้อมสนับสนุนกำลังทหารเมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและยามศึกสงครามตลอดระยะเวลา หกสิบแปด ปีที่ผ่านมานะฮะถือว่าเป็นเครื่องยืนยันถึงความกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตความเสียสละของเหล่าอสทุกนายในการรักษาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยของสังคมและรักษาซึ่งอธิปไตยของชาติให้มีความมั่นคงสืบไปนะฮะ